เรื่องราวลึกลับเกี่ยวกับคดีที่น่าสะเทือนใจของซีโมนสโตรเบล นักท่องเที่ยวในออสเตรเลียเมื่อปี 2005 ในเดือนสิงหาคมปี 2004 ณ สถานที่ห่างไกล ที่ซึ่งมีชายหาดทอดยาว และทุ่งใบมะพร้าวที่สร้างความงามอันลึกลับ คู่รักหนุ่มสาวที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น ได้เดินทางมาพักผ่อน พวกเขาโอบกอดความฝันและความหวัง จูงมือกันก้าวสู่สวรรค์เขตร้อนของออสเตรเลีย แผนการนั้นเรียบง่าย สัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆ ผูกมิตรกับเพื่อนใหม่ และสร้างความทรงจำที่จะคงอยู่ไปชั่วชีวิต แต่พวกเขาไม่คาดคิดว่า หลังจากการเดินทางครั้งนี้ จะมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ได้กลับบ้าน และการผจญภัยครั้งนั้นจะกลายเป็นเหตุการณ์อันน่าสลด บัดนี้คำถามอันมืดมนได้ถักทอเข้ากับความหวาดกลัว เกิดอะไรขึ้นกับคู่รักคู่นี้ พวกเขาคือใคร ใครกันที่อยู่เบื้องหลังความมืดมิดที่คอยต่อต้านเรื่องราวความรักนั้น หรือเป็นเพียงอุบัติเหตุที่น่าเศร้า โปรดเตรียมใจให้พร้อม เพราะเรากำลังจะก้าวเข้าสู่การเดินทางอันมืดมนของคดีนี้ ค้นหาความจริงอันลึกลับ และสำรวจความลับที่ถูกฝังกลบ วิดีโอวันนี้จะพาทุกท่านไปยังเมืองเล็กๆ ที่ชื่อว่าลิสมอร์ ซึ่งตั้งอยู่ในรัฐนิวเซาท์เวลส์ ห่างจากชายฝั่งตะวันออกของออสเตรเลียประมาณ 30 กิโลเมตร ลิสมอร์ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำวิลสันส์และมีประชากรประมาณ 28,000 คน แตกต่างจากพื้นที่ส่วนใหญ่ในออสเตรเลีย สภาพอากาศที่นี่จัดอยู่ในประเภทกึ่งเขตร้อนชื้น โดยมีอุณหภูมิเย็นสบายตลอดทั้งปี พายุและฝนตกหนักเกิดขึ้นค่อนข้างบ่อย ซึ่งประกอบกับความชื้นที่คงที่ มักจะทำให้เกิดอุทกภัยในพื้นที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปี 1974 เมื่อระดับน้ำที่นี่เพิ่มสูงขึ้นอย่างน่ากลัวถึง 12 เมตร และจนถึงทุกวันนี้ อุทกภัยก็ยังคงเกิดขึ้นค่อนข้างบ่อย อย่างไรก็ตาม ลิสมอร์ก็ยังดึงดูดนักท่องเที่ยวด้วยกิจกรรมกลางแจ้งมากมาย มีสโมสรกีฬาหลายแห่ง สโมสรลอนโบลส์และสนามกอล์ฟ นักท่องเที่ยวสามารถเลือกกิจกรรมที่น่าสนใจได้หลายๆ ด้วยพื้นที่ป่าอันกว้างใหญ่ ชายฝั่งที่สวยงาม ป่าฝน ทิวทัศน์ที่ยอดเยี่ยม และเขตเมืองที่งดงาม จึงไม่น่าแปลกใจที่นักท่องเที่ยวจำนวนมาก ตั้งเป้าหมายที่จะมาเยือน หรือสำรวจประเทศนี้อย่างน้อยหนึ่งครั้งในชีวิต ด้วยความคิดนั้น ซีโมน สโตรเบล และโทเบียส ซุกฟู จึงได้ร่วมกันสำรวจออสเตรเลียในปี 2004 ซิโมนเป็นพลเมืองชาวเยอรมัน เกิดเมื่อวันที่ 20 กันยายน 1979 ที่เมืองรีดิง ประเทศเยอรมนี ซึ่งเป็นเมืองเล็กๆ ใกล้กับวอลฟส์บวก เธออาศัยอยู่ที่นั่นกับพ่อแม่และพี่ชายชื่ออเล็กซานเดอร์ คนรอบข้างอธิบายว่า เธอเป็นคนอ่อนโยน เป็นมิตร และใจดี แม้ว่าจะมีข้อมูลเกี่ยวกับอดีตของเธอมากนัก แต่เป็นที่ทราบกันว่า เธอรักกิจกรรมกลางแจ้งมาก และหลงใหลในการรักษามันไว้ ในปี 2004 เมื่อก้าวเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ ซิโมนเป็นครูวัย 25 ปี ที่ชอบทำงานกับเด็กๆ เธอเป็นผู้หญิงที่จริงใจ รู้จักรักครอบครัว และปรารถนาที่จะมีชีวิตแต่งงานที่มั่นคง สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นในความสัมพันธ์อันยาวนานกว่า 6 ปี ของเธอกับแฟนหนุ่มคือโทเบียส ซึ่งอายุน้อยกว่าเธอ 1 ปี พวกเขาพบกันตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่น และอาจเป็นรักแรกพบตั้งแต่แรกเห็น ซิโมนยังถูกมองว่าเป็นลูกสาวคนที่สองของครอบครัวโทเบียส ครอบครัวและเพื่อนๆ ต่างบอกว่าความสัมพันธ์ของพวกเขานั้นยอดเยี่ยมยิ่งกว่าสิ่งใด แน่นอนว่าพวกเขาเป็นคู่รักกัน แต่พวกเขาก็เป็นเพื่อนสนิทกันด้วย โทเบียสและซิโมนมีความฝันร่วมกันที่พบได้ทั่วไปในวัย 20 ปี คือการเดินทางไปไกลๆ และสำรวจดินแดนใหม่ๆ พวกเขามุ่งมั่นที่จะทำให้ความฝันนั้นเป็นจริง จนกระทั่งในเดือนสิงหาคม 2004 ในที่สุดพวกเขาก็ได้เริ่มต้นการเดินทาง หลังจากกล่าวคำอำลากับครอบครัวและเพื่อนๆ พวกเขาก็ขึ้นเครื่องบินและบินเป็นเวลา 30 ชั่วโมง ยังออสเตรเลีย เป็นการเริ่มต้นการเดินทางร่วมกันอย่างเป็นทางการ พวกเขาเดินทางมาถึงซิดนีย์ เช่ารถบ้านและเริ่มสำรวจประเทศตามใจต้องการ เพื่อหาเงินเพิ่มและต่อวีซ่า พวกเขายังทำงานในฟาร์มและสวนในบริเวณใกล้เคียง แม้ว่าจะเดินทางไปทั่ว ซิโมนก็ยังคงติดต่อกับครอบครัวอย่างสม่ำเสมอ แบ่งปันรูปภาพและข้อความกับพวกเขาทุกวัน ผ่านภาพถ่ายเหล่านี้เห็นได้ชัดว่า เธอกำลังมีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยม ในช่วงแรก วันหยุดของพวกเขาดำเนินไปอย่างราบรื่นและไม่พบปัญหาใด ๆ และ 4 เดือนต่อมาในเดือนมกราคม 2005 พวกเขาได้เดินทางขึ้นเหนือไปยังบริสเบน ในช่วงเวลานี้แคทริน น้องสาวของโทเบียส และเพื่อนคนหนึ่งชื่อเยนส์ ก็ได้บินจากเยอรมนีมายังออสเตรเลีย เพื่อสัมผัสฤดูร้อนที่นี่ด้วยกัน และตอนนี้ทั้ง 4 คนก็สามารถเดินทางท่องเที่ยวไปด้วยกันได้ ในวันที่ 11 กุมภาพันธ์ ทั้งกลุ่มได้เดินทางจากควีนส์แลนด์ลงมายังลิสมอร์เซ็นทรัลคาราวานพาร์คในรัฐนิวเซาท์เวลส์ ในช่วงเวลาที่นี่พวกเขาวางแผนที่จะพักที่ลานจอดรถบ้านสัก 2-3 วัน โดยโทเบียสและซิโมนนอนในรถบ้านส่วนตัวของพวกเขา ส่วนอีกสองคนก็นอนอยู่ข้างๆ ใน 3 วันต่อมา ทั้ง 4 คนปรับตัวเข้ากับชีวิตที่นี่ได้ดี อย่างน้อยก็จนถึงค่ำคืนหนึ่ง ทั้ง 4 คนดูเหมือนจะผ่อนคลาย พอที่จะผูกมิตรกับนักตั้งแคมป์คนอื่นๆ และเมื่อค่ำลง ทั้งกลุ่มตัดสินใจไปที่ร้านเหล้าในท้องถิ่น ชื่อกูเนลลาบาทาวเวิร์น น่าเสียดายที่เกิดการโต้เถียงกันขึ้นระหว่างพวกเขา และมันบานปลายจนถึงขั้นที่พนักงานบาร์ต้องเข้ามาแทรกแซงและไล่ทั้ง 4 คนออกไป คุณไม่ควรแย่งแก้วเบียร์ไปจากผู้ชาย และสำหรับโทเบียสนั่นคือเรื่องจริง เขาเพิ่งสั่งเบียร์แก้วใหม่ก่อนที่จะถูกไล่ออกจากร้าน และเห็นได้ชัดว่าเขาอารมณ์เสียมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ เวลา 23นาฬิกา05 นาทีกล้องวงจรปิดด้านนอกร้านได้บันทึกภาพทั้ง 4 คนที่ถูกไล่ออกมา ในวิดีโอนี้จะเห็นว่าโทเบียสกำลังแสดงท่าทางดูถูกพนักงานรักษาความปลอดภัย บรรยากาศตึงเครียดมาก โทเบียสและซีโมนดูเหมือนกำลังทะเลาะกัน และเพียงไม่กี่นาทีต่อมา แคทรินและเยนส์ก็เข้าข้างเขา วิดีโอนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งในคดีนี้ เพราะนี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ซิโมนถูกบันทึกภาพไว้ได้ และเพียง2 ชั่วโมงหลังจากนั้น เธอก็หายตัวไปอย่างลึกลับ โดยไม่มีร่องรอยใด ๆ ตามคำบอกเล่าของคนที่เหลือในกลุ่ม ทั้ง 4 คนตัดสินใจกลับไปที่ลานจอดรถบ้านเพื่อพักผ่อน แต่แม้ว่าจะเดินสูดอากาศบริสุทธิ์เป็นเวลานาน ก็ไม่มีสัญญาณใดบ่งบอกว่าอารมณ์ของกลุ่มจะดีขึ้น ความขัดแย้งของพวกเขายังคงดำเนินต่อไปที่ลานจอดรถบ้าน และพวกเขาบอกว่าหลังจากการโต้เถียงอย่างรุนแรง ซิโมนได้เดินออกจากลานจอดรถบ้านไปเพื่อสงบสติอารมณ์ เราอาจเห็นพ้องต้องกันว่า นี่อาจเป็นทางออกที่ดีที่สุด เพื่อลดความตึงเครียดในการทะเลาะกัน การเว้นระยะห่างจากปัญหา และใช้เวลาสักครู่เพื่อหายใจ ช่วยให้เรามองเห็นและเข้าใจปัญหาได้ดีขึ้น แต่ซิโมนออกจากพื้นที่ไปอย่างกระทันหัน จนเธอทิ้งโทรศัพท์ และแม้กระทั่งรองเท้าของเธอไว้ อาจกล่าวได้ว่าการทิ้งโทรศัพท์ไว้นั้นค่อนข้างผิดปกติ แต่การออกไปโดยไม่สวมรองเท้ายิ่งแปลกประหลาดกว่า ทุกชั่วโมงที่ผ่านไป กลุ่มที่เหลือก็ยิ่งกังวลมากขึ้น 7 ชั่วโมงหลังจากฟ้าสว่างก็ยังไม่เห็นซิโมนกลับมา พวกเขารู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ ในที่สุดพวกเขาก็ค้นหาทั่วทั้งลานจอดรถบ้าน ถามว่ามีใครเห็นเธอบ้างไหม แต่ไม่มีใครมีข้อมูลอะไรเลย และในเวลา 7 โมงเช้าทั้งกลุ่มที่กังวลก็ได้แจ้งตำรวจ นี่คือช่วงที่เรื่องราวของเราคลุมเครือมาก แต่ตามรายงานจากพยานหลายคน ข้อมูลเหล่านี้ไม่ตรงกับสิ่งที่เพื่อนๆของซิโมนเล่า พยานคนหนึ่งบอกว่า หลังจากที่ซิโมนหายตัวไป มีเพียงแคทรินและเยนส์เท่านั้นที่ตามหาเธอ ในขณะที่โทเบียสนั่งเฉยๆอยู่ที่ลานจอดรถบ้าน พยานอีกคนรายงานว่า ประมาณเที่ยงคืน เขาได้ยินเสียงทะเลาะกันดังลั่นจากกลุ่มสี่คน และอธิบายอย่างชัดเจนว่า ทั้งสามคนอยู่ในอารมณ์ที่ควบคุมไม่ได้ เมื่อเธอหายตัวไป โทเบียสได้โทรกลับไปหาพ่อแม่ของซิโมน เพื่อแจ้งว่าเธอหายไป และไม่น่าแปลกใจที่พวกเขาจะกังวลมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ ในความพยายามที่จะทำความเข้าใจว่าทำไมเธอถึงหายไป พวกเขาถามโทเบียสทันทีว่ามีการทะเลาะหรือทำร้ายร่างกายกันหรือไม่ แต่เขากลับบอกว่าไม่ ครอบครัวของเธอกังวลมาก จนอเล็กซานเดอร์พี่ชายของซิโมน ขึ้นเครื่องบินทันทีที่ได้ยินข่าว เพื่อมายังออสเตรเลียตามหาน้องสาว ฉันรู้ว่านี่เป็นข้อสังเกตที่คุ้นเคย แต่การหายตัวไปอย่างกระทันหันของซิโมนนั้นไม่เหมือนกับนิสัยของเธอเลย และครอบครัวก็รู้สึกกังวลอย่างมาก น่าเสียดายที่ในตอนแรกทางการไม่ได้ให้ความสำคัญกับคดีนี้มากนัก เพราะที่ลานจอดรถบ้านมันไม่ใช่เรื่องแปลกที่ผู้คนจะมาที่นี่เพื่อความสนุกสนานและเกิดการทะเลาะกัน พวกเขาบอกว่าคนมักจะหายไปสักพักแล้วก็กลับมาเอง พวกเขาคาดหวังว่าการหายตัวไปของซิโมนจะเป็นไปในทางปกตินี้ แต่หลังจากผ่านไป 3 วันก็ยังไม่พบสัญญาณใด ๆ ดังนั้นตำรวจนิวเซาท์เวลส์จึงตัดสินใจดำเนินการสืบสวนอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น มีการติดตามร่องรอยหลายอย่าง และตำรวจหลายนายได้รับมอบหมายให้ค้นหา วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 3 วันหลังจากหายตัวไป พวกเขาได้พบร่างหนึ่งอยู่ไม่ไกล โชคไม่ดีที่เนื่องจากสภาพอากาศกึ่งเขตร้อนชื้น ร่างจึงอยู่ในสภาพเน่าเปื่อยอย่างสมบูรณ์ หลังจากเก็บตัวอย่าง DNA และเปรียบเทียบกับตัวอย่าง DNA จากแปรงสีฟัน ข่าวร้ายก็ได้รับการยืนยัน นั่นคือร่างของซิโมน ร่างของเธอถูกพบห่างจากลานจอดรถบ้านเพียง 100 เมตร เธอไม่ได้สวมเสื้อ และถูกคลุมด้วยใบปาล์มอย่างหลวมๆ ตำรวจพยายามใช้หลักฐานทั้งหมด เพื่อระบุสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง พวกเขายังคงรอผลการชันสูตร แต่ดูเหมือนว่าผู้ก่อเหตุพยายามจะซ่อนอะไรบางอย่าง ในที่สุดทางการก็สรุปได้ว่า เธอเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ อาจจะมาจากหมอนหรือถุงพลาสติก และที่น่าแปลกใจคือ ไม่มีร่องรอยของการต่อสู้ดิ้นรน ไม่มีข้อบ่งชี้ใด ๆ เกี่ยวกับแรงจูงใจ เช่น การปล้นหรือการล่วงละเมิดทางเพศ ถ้าอย่างนั้นเกิดอะไรขึ้น เพื่อนๆ รวมถึงครอบครัวของเธอที่เยอรมนีตกอยู่ในความสิ้นหวัง ชาวเมืองลิสมอร์ก็ตกตะลึง และไม่สามารถเชื่อได้ว่าจะมีเรื่องน่าสะพรึงกลัวเช่นนี้เกิดขึ้น วันที่ 22 กุมภาพันธ์ มีการจัดพิธีรำลึกขึ้นข้างๆ สถานที่เกิดเหตุ แคทเธอริน เยนส์ โทเบียส และอเล็กซานเดอร์พี่ชายของซิโมน ได้เข้าร่วมพร้อมกับชาวเมืองลิสมอร์อีกหลายร้อยคน และในขณะเดียวกันที่วอฟสบวกก็มีการจัดพิธีในโบสถ์เพื่อรำลึกถึงเธอ หลังจากนั้น ความวุ่นวายและความเจ็บปวดที่เกิดจากการจากไปของซิโมน ก็ค่อยๆเงียบหายไป โดยไม่มีผลลัพธ์ที่สำคัญ หลายเดือนผ่านไป ทางการก็ยังไม่ทราบว่า ใครเป็นผู้ทำให้เธอเสียชีวิต และไม่มีเบาะแสใด ๆ เกี่ยวกับเรื่องนี้ ในปีนั้น พนักงานสอบสวนชาวเยอรมัน ตัดสินใจบินไปยังออสเตรเลีย เพื่อสนับสนุนตำรวจท้องที่ แต่แม้ว่าจะมีการสอบปากคำมากกว่า100ครั้ง ก็ไม่มีข้อมูลใหม่ อย่างไรก็ตาม มีคนหนึ่งที่ถูกกล่าวถึงหลายครั้งในการสอบปากคำ ไม่น่าแปลกใจ นั่นคือแฟนหนุ่มของเธอ โทเบียส ที่น่าแปลกใจคือ ในการให้สัมภาษณ์ของเขาเอง โทเบียสปฏิเสธการทะเลาะวิวาทกับซิโมน และมักจะแบ่งปันข้อมูลว่าความสัมพันธ์ของพวกเขามั่นคงมาก ตกลงแล้วมีการทะเลาะกันหรือไม่ คำถามนี้ถูกถามซ้ำกับโทเบียสหลายครั้ง แต่ทุกครั้งเขาก็ยืนยันว่าไม่ และว่าเขาไม่มีแรงจูงใจที่จะทำเช่นนั้น ในช่วงหลายเดือนหลังจากที่เธอจากไป โทเบียสก็หยุดพูดคุยกับทางการ สิ่งนี้ทำให้เขาตกเป็นเป้าสายตา แต่ในความเป็นจริง ในที่สุดโทเบียสก็หายตัวไปจากที่นั่น เขาไปที่แอฟริกาใต้ ทำงานเป็นบาร์เทนเดอร์ และผู้ฝึกสอนโต้คลื่น ภายใต้ชื่อใหม่ทั้งหมด เราทุกคนรู้ดีว่าแต่ละคนมีวิธีจัดการกับความเจ็บปวดที่แตกต่างกัน แต่ถ้าคุณอยู่ในตำแหน่งของโทเบียส คุณจะไม่อยากให้คดีการจากไปของแฟนสาวของคุณถูกคลี่คลายหรือ และด้วยเหตุนี้คุณจะไม่พร้อมที่จะร่วมมือกับตำรวจเสมอไปหรือ เมื่อเวลาผ่านไป โทเบียสกลายเป็นศูนย์กลางของความสนใจ และนี่ก็มีเหตุผล ตามคำพูดของเยนส์ ซึ่งเป็นคนเดียวที่กลับมาออสเตรเลีย เพื่อเข้าร่วมการพิจารณาคดี 3 สัปดาห์แรกของวันหยุดเป็นไปอย่างราบรื่น และการโต้เถียงใด ๆ ก็กินเวลาเพียงช่วงสั้นๆ แต่พอถึงวันที่ 9 กุมภาพันธ์ มีบางอย่างที่ดูเหมือนจะเปลี่ยนไประหว่างซิโมนและโทเบียส ทั้งสองคนไม่คุยกันอีกต่อไป และถ้ามีการสนทนาก็จะจบลงด้วยการทะเลาะกัน ในระหว่างการโต้เถียงเหล่านี้ เห็นได้ชัดว่าโทเบียสโกรธและไม่พอใจมาก แม้ว่าเขาจะไม่เคยแสดงอาการรุนแรง แต่คุณสามารถเห็นได้ว่าเขาอารมณ์ขึ้นอย่างไร สถานการณ์ซับซ้อนยิ่งขึ้นในวันที่ซิโมนหายตัวไป โทเบียสดื่มหนักกว่าปกติ และยิ่งดื่มก็ยิ่งก้าวร้าว ดังที่ทราบกันดี พฤติกรรมนี้ทำให้เขาและกลุ่มถูกไล่ออกจากร้านเหล้า หลังจากกลับมาที่ลานตั้งแคมป์ เยนส์เล่าว่า โทเบียสและซิโมนเริ่มทะเลาะกัน และแน่นอนในที่สุดซิโมนก็หายตัวไป ทีมค้นหายังคงดำเนินต่อไปจนถึงเช้าตรู่ และจนถึง 11 โมงเช้าของวันรุ่งขึ้น ทางการก็ได้รับแจ้งจากเยนส์ เขาบอกว่าเหตุผลที่ทั้งกลุ่มเริ่มเก็บของ ก็เพื่อให้พวกเขาสามารถออกเดินทางได้ทันทีที่ซิโมนกลับมา แต่มันไม่เป็นไปตามที่ต้องการ ยิ่งไปกว่านั้น เยนส์ยังบอกด้วยว่า โทเบียสยืนกรานว่า พวกเขาควรจะซักซ้อมเรื่องที่จะพูดกับตำรวจให้เหมือนกัน และขอให้พวกเขาไม่พูดถึงตำรวจ เบียร์หรือการทะเลาะวิวาท และนี่ไม่ใช่พฤติกรรมปกติของคนที่ไม่ผิด เยนส์ไม่พอใจกับความคิดนี้ ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อตำรวจถามว่าโทเบียสอาจเป็นผู้ก่อเหตุหรือไม่ เยนส์ก็พูดว่า ผมไม่รู้ ผมรู้จักเขามานานแหละ นึกภาพไม่ออกว่าเขาจะทำแบบนั้นได้ แต่ผมยอมรับว่าในวันที่เธอหายไป ผมไม่เคยเห็นท่าทีก้าวร้าวแบบนั้นจากเขามาก่อน นั่นเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจมากสำหรับผม ไดอารี่ที่ซิโมนและโทเบียสทิ้งไว้ เป็นพยานให้กับคำให้การของเยนส์2 วันก่อนที่เธอจะหายไป ทั้งคู่เขียนว่าพวกเขาอึดอัดใจต่อกันและไม่พูดคุยกัน แต่การที่จะนำตัวโทเบียสขึ้นศาลได้นั้น พวกเขาต้องการหลักฐานมากกว่านี้ ผู้เชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์คดีเสนอว่าอาจมีคนเกี่ยวข้องมากกว่าหนึ่งคน เพราะร่างกายของซิโมนไม่มีร่องรอยว่าเธอพยายามป้องกันตัวเอง อย่างไรก็ตาม ไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะชี้ชัดไปยังบุคคลใดบุคคลหนึ่ง จึงไม่สามารถจับกลุ่มใครได้ และแม้ว่าโทเบียสและแคทรินจะยังคงเงียบ แต่ชาวเยอรมันและออสเตรเลียทุกคนก็ไม่ลืมคดีนี้ หลายปีผ่านไป คดีการจากไปของซิโมนก็กลายเป็นคดีที่ปิดไม่ลงในที่สุด มีเพียงการถกเถียงอย่างไม่หยุดหย่อน ข่าวทางโทรทัศน์ และแม้กระทั่งหนังสือเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ ในปี 2014 9 ปีหลังจากการจากไปของซิโมน หน่วยงานสืบสวนอาชญากรรมของบาวาเรีย ได้ประกาศรางวัล 100,000 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับข้อมูลใด ๆ ที่นำไปสู่การจับกุมผู้ก่อเหตุ และ 6 ปีต่อมาในวันที่ 15 ตุลาคม 2020 ทางการออสเตรเลียได้เพิ่มรางวัลเป็น 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แม้ว่าการจากไปอย่างลึกลับของแฟนสาวที่เขาเคยรักอย่างสุดซึ้ง จะยังไม่คลี่คลาย แต่ในปี 2020 เขาก็ย้ายไปอยู่ที่เพิร์ธพบคนใหม่ เปลี่ยนชื่อ แต่งงาน และมีลูกสองคน นั่นคงจะไม่เป็นประเด็นอะไรถ้าโทเบียสบริสุทธิ์ เขาสมควรที่จะมีชีวิตใหม่ แต่ตามคำกล่าวของพนักงานสอบสวนนั่นไม่ใช่ความจริง ในวันที่ 26 กรกฎาคม 2022 โลกแห่งความสุขของโทเบียสก็พังทลายลง เพราะการกระทำในอดีตของเขาถูกเปิดเผยในที่สุด ตำรวจออกหมายจับชาวเยอรมันที่เกี่ยวข้องกับคดีการเสียชีวิตของหญิงสาววัย 25 ปี บนชายฝั่งทางเหนือของรัฐในออสเตรเลียเมื่อ 17 ปีก่อน ดังนั้น อดีตแฟนหนุ่มของเหยื่อคือโทเบียสจึงถูกส่งตัวจากเพิร์ธอย่างซิดนีย์เพื่อเผชิญหน้ากับคำตัดสิน เขาปรากฏตัวที่ศาลในเช้าวันรุ่งขึ้น และถูกตั้งข้อหาฆาตกรรม รวมถึงพยายามขัดขวางกระบวนการยุติธรรม นอกจากนี้ยังมีการออกหมายจับฉุกเฉินอีกฉบับสำหรับแคทรินและเยนส์ผู้ที่เกี่ยวข้องกับข้อกล่าวหาปกปิดความผิด รายละเอียดที่น่าสนใจอย่างหนึ่งคือ ในที่เกิดเหตุพบเส้นผมสีทองอยู่ข้างๆซีโมน เส้นผมนี้ถูกเก็บไปตรวจสอบ และบังเอิญว่าโทเบียสมีผมสีทอง แม้ว่าจะดูไม่สำคัญ แต่เมื่อคุณตระหนักว่ามีประชากรเพียง 2%เท่านั้นที่มีผมสีทอง นั่นก็ช่วยลดรายชื่อผู้ต้องสงสัยลงได้อย่างมาก ในปี 2005 การตรวจ DNA ยังไม่พัฒนาเท่าตอนนี้ และยังไม่สามารถระบุได้อย่างแน่ชัดว่าเส้นผมนั้นเป็นของโทเบียสหรือไม่ แต่อย่างน้อยสื่อก็กำลังตั้งคำถามอย่างจริงจัง และในปัจจุบันมีข่าวลือว่าโทเบียสได้รัดคอซิโมนในรถหลังจากมีปากเสียงกัน ก่อนที่จะถอดเสื้อผ้าของเธอออก และลากเธอเข้าไปในพื้นที่รกร้าง ด้วยความช่วยเหลือของอีกคน อย่างไรก็ตาม โทเบียสยังคงปฏิเสธ และอ้างว่าตำรวจไม่มีหลักฐาน มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้ทุกคนเจ็บปวด คือหลังจากนั้นไม่นานเขาก็ได้รับการประกันตัวและกลับบ้าน จนถึงทุกวันนี้ เขายังคงเงียบในขณะที่รอการพิจารณาคดีครั้งต่อไป แม้ว่าผู้ที่เกี่ยวข้องกับการโต้เถียงทั้งหมด รวมถึงแคทรินและเยนส์จะปรากฏตัวครบ แต่ผู้พิพากษาชาวเยอรมันปฏิเสธที่จะดำเนินคดีนี้เนื่องจากหลักฐานไม่เพียงพอ แล้วอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป น่าเสียดายที่เมื่อเร็วๆนี้ทางการได้เก็บความคืบหน้าของคดีไว้เป็นความลับ แต่เมื่อเรื่องราวดำเนินต่อไป ฉันจะแจ้งให้คุณทราบอย่างแน่นอน เช่นเคย มีทฤษฎีที่น่าสนใจอื่นๆอีก ในปี 2005 ชายแปลกหน้าคนหนึ่งได้สารภาพและถึงกับอวดอ้างว่าได้ลงมือกับซิโมน แต่สุดท้ายก็ถูกตัดออกไป เพราะเขาทำไปเพียงเพื่อเรียกร้องความสนใจ ในคราวที่บังเอิญเจอกับแคทรินบนถนน ชายคนนี้ได้ถามเธอว่าเกิดอะไรขึ้นกับซิโมน แต่แคทรินได้วิ่งหนีไป หลังจากกลับถึงเยอรมนี ว่ากันว่าเธอค่อนข้างเย็นชากับทุกคนที่เกี่ยวข้อง รวมถึงพ่อแม่ของซิโมนด้วย อย่างที่คุณจินตนาการได้ คดีนี้กลับมาร้อนแรงกว่าที่เคย หลังจากที่เป็นคดีที่ปิดไม่ลงมานานหลายปี และหวังว่ามันจะถูกคลี่คลายในไม่ช้า ฉันเองก็กำลังติดตามคดีนี้อย่างระมัดระวัง และฉันรู้สึกว่ามันฝังลึกอยู่ในใจมากกว่าคดีอื่นๆ ไม่ว่าคำตัดสินสุดท้ายจะเป็นอย่างไร ฉันมั่นใจว่าซิโมนจะถูกจดจำตลอดไป และนั่นก็ได้รับการพิสูจน์ว่า หลังจากการจากไปของเธอ ชาวบ้านในท้องถิ่นได้นำดอกไม้มาวางในที่ที่พบเธอ และสร้างอนุสรณ์สถานเล็กๆ เพื่อรำลึกถึง ในการให้สัมภาษณ์กับสื่อท้องถิ่น พ่อของซิโมนกล่าวว่า พวกเขาประหลาดใจอย่างมาก และต้องการเวลาเพื่อตั้งสติ พวกเขารอคอยคำตอบมาตลอด 17 ปี 17 ปีแห่งความโศกเศร้า ความโกรธ ความเสียใจ ความสิ้นหวัง แม้ว่าพ่อแม่ของซิโมนจะสามารถปล่อยเธอไปสู่สุคติได้ แต่วันก็ยังเป็นการสูญเสียที่ไม่สมบูรณ์ พ่อแม่ยังคงเก็บรูปภาพของเธอไว้ทั่วบ้าน พวกเขายังได้ตีตัวออกห่างจากแคทรินและโทเบียส เมื่อพวกเขาตระหนักถึงระดับความน่าสงสัยของคนทั้งสอง ในขณะที่ทั้งสองครอบครัวเคยไปมาหาสู่กัน แต่ตอนนี้กลับห่างเหินและไม่ไว้วางใจกันอีกต่อไป นอกจากนี้หลังจากเหตุการณ์นี้ โทเบียส แคทริน และเยนส์ต่างก็หลีกเลี่ยงโซเชียลมีเดีย ทุกคนยังคงค้นหาคำตอบและแสวงหาความยุติธรรม ในปัจจุบันเราก็ยังไม่รู้ว่าเยนส์และแคทรินกำลังทำอะไรอยู่ แต่ทั้งสามคนก็ยังคงใช้ชีวิตต่อไปตามปกติ ต้องย้ำว่าทั้งสามคนยังคงเป็นผู้บริสุทธิ์ จนกว่าจะมีหลักฐานพิสูจน์ได้ว่า พวกเขามีความผิด เราจะต้องรอติดตามดูกันต่อไปว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต และนั่นคือเรื่องราวของวันนี้ คุณคิดอย่างไรกับคดีนี้บ้าง มาร่วมแสดงความคิดเห็นด้านล่างกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบค่ะ สวัสดีและพบกันใหม่ค่ะ